เบลล่าเผยภาพเพื่อนใหม่แก๊งคุณแม่ สนิทกันถึงขั้นทำแบบนี้แล้ว ก่อนหน้านี้แฟนๆ ได้เห็นภาพของนางเอกลูกครึ่งเบลล่า ราณี พร้อมด้วยคุณแม่และเพื่อนๆ คนบันเทิง หมู่สองวาไรตี้ อาทิ โน้ตอุดม สิงโตนำโชค ก้องห้วยไร่ ฐา ขนิษฐา ปาล์มมี่ ลั่นฟ้าไปทำบุญไกลถึงเจดีย์พุทธคยา ประเทศอินเดีย ล่าสุดสาวเบลล่ายังได้เผยภาพคุณแม่นี พร้อมแก๊งเพื่อนใหม่ไม่ว่าจะเป็นโน้ตอุดม สิงโตนำโชค ก้องห้วยไร่ พร้อมข้อความระบุว่า My friend ของคุณนีเขา ช่วงนี้เพื่อนเขาเยอะเหลือเกินค่ะ ภาพเพื่อการแสดงเท่านั้น ปล่อยมือออกค่ะ เดี๋ยวมัมทำเข่าเขาบาดเจ็บ ทั้งนี้สิงโตยังได้เข้ามาคอมเมนต์น่ารักว่า ด้วยผลแห่งบุญแท้ที่ทำให้ผมได้มาอยู่ในไอจีพี่เบลล่า ราณี ขอบคุณหลายๆ ครับเจ๊